สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องครับ ล่าสุดครับประเด็นในส่วนของเจ๊ตั๊กนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กนะครับที่เรานะครับเคยไปไลฟ์สดในส่วนของการขายสินค้าครับพี่น้องนะครับก่อนหน้านี้ครับ ล่าสุดครับพี่น้องกองปราบนะครับ เพิ่นก็ติดต่อมาทางบอสบิ๊กนะครับให้ไปให้ปากคำนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับบอกว่าขอบคุณทุกความห่วงใยพรุ่งนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมเดินทางไปที่กรุงเทพ กองบังคับการปราบปรามเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ 100% 10 นาฬิกาเจอกันครับนะครับแล้วก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ไม่ใช่มีแค่บอสบิ๊กนะครับพี่น้องนะครับก็มีคนดังหลายคนครับพี่น้องนะครับ ที่เรารู้จักกันดีก็คือมีน้องแนทชาลีครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับประมาณ20เกือบ20คนครับพี่น้องนะครับที่เข้าไปให้การนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ที่เคยไลฟ์สดขายของกับ คุณตั๊กนะครับพี่น้องนะครับนั่นแหละครับพี่น้องนะครับถ้าเราบริสุทธิ์ใจนะครับ เราเชื่อว่าเราเนี่ยไม่ผิดก็บ่ต้องย้านครับพี่น้องนะครับแล้วก็ FC หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงนะครับอันนี้บ่ต้องเป็นห่วงครับพี่น้องนะครับเพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนะครับพี่น้องนะครับเท่าที่ได้ยินได้ฟังมานะครับก็คือเราแค่ ไปก็คือว่ามีคนจ้างครับพี่น้องนะครับแล้วก็ไปไลฟ์สดแค่นั้นครับบ่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับหลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็คอมเมนต์แบบซี่นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าส่งกำลังใจให้ทุกอย่างต้องราบรื่นค่ะนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะบอสนะครับท่านนี้ก็บอกว่าคนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้อยู่แล้วนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆเชื่อในความบริสุทธิ์ของผู้ใหญ่บ้านค่ะขอให้บอสบิ๊กมีกำลังใจที่ดีมี พวก อุปการะที่อุดหนุนเกื้อกูลในสิ่งดีๆนะคะย้ายเป็นกำลังใจให้สันพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่าพวกเราขอเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กนะคะนะครับท่านหนึ่งก็บอกว่าขออนุญาตสอบถามมีเรื่องอะไรครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ ท่านนี้ก็ยังบ่ทราบข่าวนะครับเพราะว่าเป็นข่าวด่วนนะครับท่านนี้ก็บอกว่าขออนุญาตตอบค่ะคดีของแม่ตั๊กที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคยเป็นหนึ่ง ที่โดนนางจ้างไปร่วมไลฟ์สดนะครับแม่นครับพี่น้องนะครับนั่นแหละครับทุกท่านครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิคนะครับ ก็พอรู้ข่าวก็รู้สึกเป็นห่วงบอสบิ๊กนะครับ พี่น้องนะครับ แต่ที่นี่นะครับก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ ยืนยันในความดีครับ กองปราบเพิ่นก็เรียกตัวไปสอบถามนะครับ ว่าที่มาที่ไปเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เชื่อว่าผ่านไปได้ด้วยดีพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ พี่น้อง พรุ่งนี้ 10 โมงนะครับ รออัปเดตข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารใหม่มาอัปเดตเดี๋ยวเอามาฝากครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ